ทำไมแม่ถึงแต่งงานกับพ่ออะ
ก็แม่ท้องหนูไง
อ้าว
<laughs> นี่ถึงแม่ไม่ท้องนะแม่ก็เลือกพ่ออยู่ดีแหละ
ทำไมอะ
ก็พ่อเขารวยไง
เอาเข้าไป แล้วจะเป็นไปได้ไหม
เออเพน
ค่ะ
แนวหน้ามาใกล้ๆพี่หน่อยสิ
ที่คุณ จะรักใครมากกว่าหนึ่งคน
ชื่ออะไรเรา
สวยๆอย่างฉันใจชื่ออะไรอ่ะ
เสงี่ยมอ่อง
วันลาน
ละอองอุย
น่าเกลียด เดือนเพ็ญ
คำตอบเฉลยให้ก็ได้
จะมาทำไมเนี่ย
แค่สามวันสองคืนเท่านั้นน่ะรู้ผล
ก็คุณไม่ให้โทรหาผมเลยต้องมาที่บ้าน
ให้เวลาหนึ่งนาที
เออแล้วถ้าเกิด
หมดเวลา
เฮ้ยอย่าเพิ่งได้
บอกไว้บอก
ช็อตนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสเปิร์ม
รักพี่ปกป้องที่สุดเลยค่ะ
ส่วนจะรักใครได้มากกว่าหนึ่งคนไหม ไม่แน่
การหัวเราะมากๆเนี่ยมันทำให้ใบหน้าเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรรู้ไหมคะถ้าอยากหัวเราะต้องหัวเราะให้ถูกวิธีทำเนี้ย
เขาอาจจะดูเพี้ยนเพี้ยนลนๆเหมือนคนมีอาการทางสมองนิดๆแต่เราว่าเขาก็โอเคนะ
ได้กันยังอ่ะ
อยู่ที่นายละว่าจะปล่อยให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไปไหม ถ้ากล้าไป ก็ได้ใจ
บอกตรงๆเลยนะว่านี่สวยมาก ทุกสิ่งที่มันเป็นมันคือทุกอย่างเป็นเหตุผลให้ผม
ผู้หญิงกับผู้ชายไปต่างจังหวัดกันสองต่อสองเพนก็น่าจะรู้นะ ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะ
แต่ช่วยเขาเป็นเกย์นะคะ
ฮ่า
แม่ ลูกเราโตแล้วนะ
โตแล้วสิพ่อ
ก็โตแล้วสิปีหน้าก็จะเป็นเจเพศแล้ว
แต่ว่า นมไม่มา เอาตังค์พ่อไปทำนมไหมลูกเดี๋ยวพ่อให้ยืมก่อน